ไม่น่าเชื่อแม่ของนักแสดงชื่อดังคนนี้ชื่นชอบอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกสาวเสียงดีของบอสโจกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงประเด็นความโด่งดังของน้องอุ๋งอิ๋งที่ตอนนี้ดังทั่วประเทศไทย และพูดได้เลยว่าอีกหน่อยน้องอุ๋งอิ๋งก็จะดังระดับโลกค่ะ เพราะว่ามีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะคะ ที่อาศัยอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็ส่งมาลัยน้ำใจของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอด ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูค่ะ ซึ่งก่อนหน้าที่น้องอุ๋งอิ๋งจะเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็อาจจะยังไม่รู้จักนิสัยของน้องอุ๋งอิ๋งเท่าไหร่ เนื่องจากไม่ค่อยได้พบเจอน้องอุ๋งอิ๋งผ่านโลกโซเชียลค่ะ แต่พอน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ย ซึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็เป็นหมอลำที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียง มีแฟนเพจ มี YouTube นะคะ ซึ่งหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ ก็ได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งผ่านเพจของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผ่าน YouTube ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ยิ่งทำให้รู้จักนิสัยใจคอ ความน่ารัก ความเป็นเด็กกตัญญูของน้อง ความ friendly ความไม่คิดว่าตัวเองดังนะคะ ทำตัวเหมือนเดิม เป็นธิดาติดดิน ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยค่ะ มีเปลี่ยนแปลงขึ้นก็คือน้องอิงดูสวยสะพรั่งมากขึ้นนะคะ ซึ่งตอนขึ้นเวทีก็ดูสวยงามสง่า เรียกได้ว่าอีกหน่อยเนี่ยอาจจะได้รับฉายาราชินีหมอลำก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องอุ๋งอิ๋งก็โด่งดังเอามากๆ โด่งดังถึงขั้นที่ว่ามีแม่ของดาราสาวคนหนึ่งนะคะ ได้ชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋งเอามากๆ พอได้ดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงแล้วเนี่ยก็รู้สึกซึ้งกินใจจนคุณแม่ได้ร้องไห้ออกมาเลยนะคะ ซึ่งดาราท่านนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นดารารุ่นใหญ่เลยค่ะ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการมานาน ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักนะคะ ซึ่งดาราท่านนั้นนั่นก็คือคุณเจเน็ตเขียวค่ะ ซึ่งคุณเจเน็ตนะคะก็มีผลงานเพลงหลายผลงานเพลงเลยนะคะ และก็มีผลงานภาพยนตร์นะคะหลายเรื่องเลย อย่างเช่นเรื่องที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือเรื่องแหยมยโสธรค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าหนังแหยมยโสธรนะคะ ก็เป็นที่โด่งดังเอามากๆเลยค่ะ ซึ่งโพสต์ของเจเน็ตเขียวนะคะก็คือการถ่ายวิดีโอตอนแม่นะคะ ได้ดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋ง และคุณแม่ก็ได้ร้องไห้ออกมาด้วยความซึ้งหรือว่าความชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ และบอสโจนะคะก็ได้แชร์วิดีโอของคุณแม่ที่นั่งดูน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มาบน เฟซบุ๊ก ของตนเองค่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจและก็น่าเอ็นดูคุณแม่มากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าใครๆก็ชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เนื่องจากเด็กคนนี้มีความน่ารัก ความกตัญญู และความสามารถพรสวรรค์ในการร้องเพลงที่ดีมากๆค่ะ ฝากทุกคนรักและเอ็นดู ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ